สวัสดีครับพบกับผมน้ำมิตรอีกแล้วนะครับวันนี้ครับผมพามาดูเรือแบส ปีใหม่ๆหน่อยนะครับปี 2010 เป็น stratos นะครับ รุ่น 285 XL นะครับผมความยาว 18 ฟุตครึ่งนะครับสเปคเครื่องคือ 150 นะครับตัวนี้เกาะ EVINRUDE E-TEC มานะครับเป็นเครื่องหัวฉีด ประหยัดน้ำมันแล้วก็ไม่ค่อยมีควันพิษนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวชมรอบๆเรือเลยนะครับ สีแดงเฟกนะครับโดนแดดโดนแสงสวยมากนะครับทั้งลำเลยเป็นเฟกทั้งลำนะครับ ตัวนี้มาพร้อม Minn Kota โฟเทคนะครับผม นุ่มๆเลยไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าวิ่งในน้ำนะครับการใช้งานแล้วก็ อุปกรณ์บนเรือมีอะไรให้บ้างนะครับไป ชมกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในเรือนะครับ ว่ามีการใช้งานอะไรบ้างนะครับ มาดูที่หัวเรือก่อนเลย จะมีโคต้านะครับ Fortex นะครับ 80 ปอนด์แบตเตอรี่ 24 โวลต์นะครับมานะครับ เป็นระบบโช้คนะครับ ตัวนี้ จะนุ่มมากนะครับ เวลาลงปล่อยได้เลยนะครับ มันจะมีแรงซับนะฮะที่โช้คนะครับ ขึ้นลง โอเคครับ หัวเรือนะครับ ก็จะมี trim up down นะครับ ไปดูที่เครื่องครับ trim up down เหมือนทุกๆลำนะครับสำหรับเรือแบสจะต้องมี trim up down ไว้ เพื่อที่เวลาเรา จะเข้าใกล้ฝั่งนะครับ เพื่อที่จะ up หางเราโดยที่ไม่ต้องเดินไปที่ตัว control นะครับผมสามารถบังคับที่หัวเรือได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ มาดูช่องเก็บของนะครับ ช่องเก็บของนะครับ ซ้ายขวานะครับอันนี้เก็บคันเบ็ดได้นะครับ เก็บพายอุปกรณ์ในเรือต่างๆนะครับผม สายรัดคันนะครับตัวนี้มีสายรัดคันมาให้ด้วยนะฮะ ใช้เสร็จแล้วเก็บได้นะครับ ดึงออกมา โอเค ดูทางฝั่งนี้บ้างนะครับ เหมือนกันนะครับ ช่องซ้ายขวา นี้เก็บคันเบ็ดนะครับ ช่องเสียบคันเบ็ด โอเค ช่องกลางใหญ่ช่องนี้นะครับ ช่องเก็บของนะครับผมมีโช้ค ซับแรงได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวมาดู ช่องนี้ถัดมาช่องเล็กๆนี่เป็น cooler นะครับผม ใส่น้ำแข็งใส่ เครื่องดื่มอะไรต่างๆนะครับ เก็บความเย็นได้นะครับผม ทางนี้ครับ ทางนี้ Stratos ลำนี้ออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับสำหรับ partner ที่มาตกปลากับเราด้วยนะครับ ที่นั่งข้างๆนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นตัววางคันเบ็ดนะครับ จะเอาคันเบ็ดพาดมาที่นี่นะครับ และใช้ตัวนี้ล็อกคันเบ็ดอีกทีนะครับ คันเบ็ดจะแพงนู้นนะครับผม โอเค ส่วนช่องด้านหลัง ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับผมซ้ายขวานี่นะฮะ ข้างนี้ นี่นะครับ ช่องขังปลา มีช่องแบ่งกลางด้วยนะครับตัวนี้สามารถเอาออกได้นะครับจะไว้ปล่อยยาวเลยก็ได้นะครับถ้าตกปลาบ้านเราเป็นปลาชะโดนะครับตัวยาวๆก็สามารถเก็บได้นะครับ ทีนี้ก็มาท้ายเครื่องท้ายเรือก็จะเป็นช่อง service ถ่านแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่สำหรับ MotorGuide นะครับแบตเตอรี่สำหรับเครื่องยนต์นะครับถัง auto lube ตัวกรอง ปั๊มน้ำที่ใช้ภายในเรือปั๊มน้ำใช้ห้องเก็บขังปลานะครับ แล้วก็สำคัญคือที่ลำนี้ก็จะมีตัว เป็น alternator นะครับสำหรับ ชาร์จแบต MotorGuide นะครับเวลาเครื่องวิ่งปุ๊บเนี่ย เราสับสวิตช์ปุ๊บตัวนี้จะชาร์จไฟไปในตัวเวลาเราตกปลาแต่ละหมายนะครับพอเราตกปลาเสร็จ เราสับสวิตช์ปุ๊บเครื่องวิ่งชาร์จทันทีนะครับเพราะงั้นก็คือเราไม่ต้องมาคอยดึงแบตเตอรี่ชาร์จเข้าชาร์จออกเวลาเราถึงบ้านนะครับ ไม่ต้องชาร์จเลยว่างั้นนะฮะมันชาร์จในตัวของมันเอง โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูส่วนของคอนโซลครับ ในส่วนของคอนโซล ก็จะมีเก วัดความเร็วนะครับผมไมล์ per hour นะครับ วัดได้ถึง80ไมล์นะครับ แล้วก็ เกแบตเตอรี่นะครับผมวัดโวลต์นะครับ เก วัดรอบนะครับรอบเครื่อง ส่วนตัวนี้ก็เป็น Lowrance เป็น sounder นะครับผม จอสีนะครับ5นิ้วให้มากับเรือนะครับใช้ได้นะครับตัวนี้ มาที่เกตัวนี้เป็นเก fuel เป็นตัว วัดระดับน้ำมันภายในเรือนะครับผมตรงนี้ก็เป็น trim นะครับเกวัด trim ให้ดูระดับ trim เวลาเรา up trim นะครับว่าเรือเราวิ่งระดับนี้ trim อยู่ประมาณนี้ ให้เราสังเกตไว้เวลาเราวิ่งต่อไปก็คืออยากจะทำความเร็วที่คงที่ตรงไหนเราก็ปรับ trim เอาตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัววัดแรงดันน้ำของเครื่องนะครับ pressure นะครับตัวนี้ โอเค อ่ะที่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับแน่นอนนะครับ พวงมาลัย power จะมี ตัวนี้เรือลำนี้ก็จะมี jack lift ด้วยนะครับ jack lift ยกระดับเครื่องนะครับขึ้นลงจะแล้วก็ตัวนี้สวิตช์ trim นะครับโปร trim นะครับ ขึ้นลง เดี๋ยวลองดูที่ jack lift นะครับ นะขึ้นลงนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟต่างๆนะครับ ภายในเรือในเครื่องนะครับ ในเรือก็จะมีตัว power นะครับ power หลักเลย เวลาเปิดการใช้งานในไฟนะครับ เปิด power หลักนี้ นะครับ เวลาชาร์จแบต ก็คือที่ ACC ตัวนี้นะครับ เวลาไม่ชาร์จก็ปิด เวลาสตาร์ทเครื่องให้ปิดไว้นะครับ เวลาเครื่องติดแล้วค่อยเปิดนะครับผม อ่ะกุญแจสตาร์ทก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะ เครื่องเงียบมาก เงียบนิ่ง เครื่อง4จังหวะเลยแต่จริงๆเป็น2จังหวะนะครับ ประหยัดมากควันก็ไม่มีเลยนะครับ นี้สุดยอดจริงๆครับ EVINRUDE E-TEC ปลอดมลภาวะด้วยนะครับ ส่วน มาในส่วนของ hot foot นะครับผมลำนี้ก็มี hot foot มาให้นะครับ เพราะความเร็วนี่ 65 ไมล์ขึ้นไปยังไงก็ต้องมี hot foot มาให้ด้วยนะครับ เรือ เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อน ครับผมแล้วก็มาในส่วนของ control นะครับ control ก็มี up down มาให้นะครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของภายในเรือนะครับ การใช้งาน อ่ะโอเคปะเดี๋ยวเราลองวิ่งกันดูอีกที โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดู เรือวิ่งในน้ำนะครับ top speed เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาการกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ เงียบ เครื่องเงียบมาก สตาร์ทแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะครับ เงียบมาก เป็น2จังหวะที่ประหยัดแล้วก็เงียบและแรงครับเดี๋ยวดูกันครับ โอ้ต้องบอกเลยว่าลำนี้ สุดจริงครับ ทำความเร็วได้ที่ max speed นะครับที่ผมจับดูจากไมล์ของเรือนะครับ อยู่ที่ 68 ไมล์นะครับ 68 ไมล์นี่คือ ยังสามารถไล่ drag lift ได้อีกนิดนึงนะครับแต่ผมไม่กล้านะครับเพราะว่าผมกลัวเรือมันจะเสียอาการนะครับ ก็ ประหยัด แรงนะครับ เงียบ คุ้มค่านะครับลำนี้ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมว่าลำต่อไปเราเรืออะไรมารีวิวกันอีกนะครับ ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ